ซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอม ดูฟรีที่ YouTube นะจ๊ะ
แกมาก็ดีแหละแกว่าวันนี้ฉันเป็นยังไง ก็ดูดีกว่าทุกวันใช่ไหม คือไม่มีอะไรหรอก ฉันก็แค่เติมรองพื้นให้มันริ้งกว่าเดิม แล้วก็ทาลิปมันนิดหน่อย แกคอยดูนะ วันนี้แหละนายโยต้องเป็นฝ่ายเดินเข้ามาขอไลน์ฉันเอง
ก่อนแกจะให้นายโยมาขอไลน์เนี่ย ไปจัดการพวกหน้าห้องก่อนดีกว่าไป
ทำไม มีอะไร
มานี่
เขียนอะไรเขียนว่าอะไร
นี่มันชั้นของมหกมสี่มห้าแบบพวกเธออะมาทำอะไรกัน ไหนดูสิ
เอาคืนมานะ
ยินดีต้อนรับนะคะพี่โย จินนี่ค่ะ นี่ลายจินนี่นะคะ รถ ถัง
ฮะ
ยศ ทำไม ถึงเธอให้พี่โยไปเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องทิ้งอยู่ดี นี่ มั่นใจในตัวเองกันนักใช่ปะถึงได้กล้าทำอะไรแบบเนี้ย
พวกเราจะมั่นใจหรือไม่มั่นใจอะ มันเกี่ยวอะไรกับพี่พลอยด้วยคะ
เออ นั่นดิเกี่ยวอะไรอ่ะ
ทำไมคะ หรือว่า พี่พลอยก็ชอบพี่โอ
แล้วถ้าฉันตอบว่า ใช่ล่ะ ทีนี้ก็รู้กันแล้วใช่ไหม ว่าถ้ามั่นใจในความสวยตัวเองกันมากอะ ก็เอาเลย ชิ
แกทำแบบนี้ ไม่แรงไปหน่อยเหรอวะ
แรงอะไร น้องผู้นั้นอะควรจะขอบคุณฉันด้วยซ้ำ ถึงให้พี่โยไปนะก็ทิ้งหมดแหละ อีกอย่างนะ ฉันก็บอกแล้วว่า มั่นใจในความสวยของตัวเองมากอะ ก็เอาเลย
จ้าแม่คนสวยไม่มีใครในโรงเรียนนี้สวยเท่าแกแหละ แต่ระวังคนสวยจะแห้วนะคะ
ทำไม ชอบไปพวกนั้นไง
เปล่าเพราะแกไม่ได้คุยกับโยเลยนี่
โอ๊ยมึงเบาๆดิ
นี่เบาสุดแล้ว
เอาให้มันเนียนๆแล้วกัน
เออกูเก่งรู้มึงอยู่ เฮ้ยนิ่ง
เออ
ไอ้ฟุก
นั่นแหละเออ
ฟุกมีอะไรจะบอก
อะไร
มึงแต่งหน้าทำไมเนี่ย
นี่ใช่ กูไม่ได้แต่งกูให้มันลบรอยช้ำ
จริงเหรอ
เนี่ย กูไม่อยากให้ใครมันรู้กูโดนไอ้เด็กใหม่นั้นต่อยอ่ะ
แต่งอะไรวะ
แต่งนี่ไง
เฮ้ย ไอ้ปอ มึงแกล้งกูเหรอ
กูไม่ได้แกล้งมึงนะ ก็มันต้องแต่งงี้จริงๆอ่ะสีเนื้อธรรมชาติมันยังเอาไม่อยู่อ่ะ
นี่แต่งขนาดนี้ให้กูไปเล่นลิเกปะเนี่ย
เฮ้ยอุ้ยเกือบตาย โอเค กูคิดคำตอบให้มึงได้แล้วถ้ามีคนมาถามว่าทำไมแก้มมึงถึงสีชมพูชมพูเนี่ย
อ่า
มึงก็บอกเขาไปเลยว่ามึงอ่ะกำลังมีความรัก
ความรักมึงความรักเหรอ ความรักเหรอ หืมมึงดูเนี่ย
อะไรของมึงวะ
ไปเลย
แล้วมึงมีอะไร มึงโวยวายมาทำไมวะ
เออ เดี๋ยว นี่มึงรู้ปะเนี่ย ว่าไอ้พลอยมันชอบไอ้เด็กใหม่อ่ะ
แล้วมึงรู้ได้ไง
เอ้า ก็เมื่อกี้ดิพวกรุ่นน้องไปยืนรอโยธินที่หน้าห้อง แล้วไอ้แพรพลอยก็ประกาศตรงนั้นเลยนะเว้ย ว่าชอบไอ้โยธินน่ะ ต่อหน้ารุ่นน้องเลยนะเว้ย เออ
แล้วมึงบอกกูทำไม กูไม่ได้สนใจเขาสักหน่อยนี่ฮะ
เอ้า กูไม่ได้บอกว่ามึงจะสนใจ ไหมแค่ไปแจ้งข่าวเฉยๆ ท่าทางมึงแปลกนะไอ้โฟก อะไร
กูโมโหไอ้ปอไงคือมันแต่งหน้ากูแบบนี้ไง
อ๋อ
มึงอะไร
เออ เอ้า ไอ้ห่าแล้วมันตายยากจังวะ พูดถึงแม่ก็มาเลย เฮ้ยเฮ้ยแม่งเดินมาว่ะ เอาแม่งเลยวะ แม่งอะไรแม่งยืนอยู่ตรงนี้น่ะ แม่งรู้ซะบ้าง
เฮ้ย ฟุก เดี๋ยวก็เข้าปกครองอีกหรอก
คออะไรปอ มึงอ่ะ ข้องใจอะไรวะ ฮะ
เมื่อวานน่ะ ให้มึงก่อนเว้ย มึงจะเอาต่อเลยปะ
เออเอาปะล่ะ
มาดิ
เฮ้ยเชี่ย
เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ เรามาเรียน ไม่ได้อยากมามีเรื่อง เรื่องเมื่อวานอ่ะ ก็ขอให้จบๆกันนะ
โอเคงั้นเรามาเป็นเพื่อนกัน
เนี่ย ที่แพรพลอยมันชอบอ่ะ อยากเป็นเพื่อนกับมันเหรอ ดีๆด้วย เพื่อนเหรอ เออ
จอม
ยาย ยายไม่ไปด้วยกันจริงๆเหรอครับ
โอ้นี่พูดกี่ครั้งเนี่ยว่าฉันไม่ไปไม่ไปจะมาชวนทำไมเนี่ยก็บอกว่าไม่ไปไม่ไปอะไรของเองนักหนาเนี่ยเจ้าจอมโอ้ย
ขอบคุณนะครับยาย
เอาอะไรเองเนี่ย เดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ขอบคุณอะไรของแก
ก็ผมรู้ว่ายายอ่ะโกรธป๊าเนี่ย ก็เพราะผม
อืม
แต่ยายเนี่ยอย่าไปโกรธป๊าเลยนะป๊าเขาก็มีเหตุผลของเขาอะยาย
เหตุผลอะไร เอากันจริงๆไงตาเฮงเนี่ยนะมันมีเหตุผลอะไรก็คนมันไม่ชอบมันจะมาบังคับเด็กมันทำไมฉันไม่เข้าใจตรงนี้อ่ะเออ กูก็เลยไม่ชอบมันไงตาเฮงอ่ะ
<laughs>
มาแล้วจ้า
ผักได้แล้วครับยาย
ให้ผู้ใหญ่เข้าไปเถอะ เนี่ยเราไปให้แม่เอง ไม่ต้องบอกว่าข้าให้ไปล่ะ บอกแม่แกหัดกินผักที่มันไม่มีสารพิษบ้าง ไปกินอะไรต่อมีอะไรกันไม่รู้แล้วอย่าบอกว่าข้าฝากไว้ล่ะเดี๋ยวพานกันกินไม่ลง
คนเกลียดกันภาษาอะไรฝากของมาให้กันนะยาย
<laughs> เอาจริงๆนะไอคนที่ฉันไม่ชอบเนี่ยคือไอตาเฮงพ่อของแกนั่นแหละแต่เรื่องแม่แกน่ะคนละเรื่องกันเว้ย
งั้นแบบเนี้ย ยายเข้าไปให้เองดีกว่าสิครับดีกว่านะ
อืม อย่ามาพูดมากเลยเรื่องของเรื่องคะยั้นคะยอข้านี่หมายความว่าจะเอาข้าไปเป็นไม้กันหมาใช่ไหม
ยาย กันป้าพอมั้งอย่าให้ถึงกันหมาเลย ยายแต่ผมก็แอบแบบกลัวนิดๆนะยาย ไม่รู้ว่าป้าจะหายโกรธหรือยังอะ
นี่ ผู้ใหญ่ ถ้าเองอึดอัดเองคิดอะไรไม่ออกเองก็ทำอะไรไม่ได้ กลับ เท่านั้นอ่ะ
ยายพูดก็ง่ายอ่ะแต่ว่าทำมันทำยากอะยาย
โอ้ยเรื่องเยอะโยกไปเย่มากันอยู่อย่างเงี้ย ไปไปไหนก็ไปไป
งั้นผมไปแล้วยายสวัสดีครับ
อืมอย่าลืมล่ะ เอาให้แม่กินให้ได้นะ
ได้ยาย
อยู่โน่นนะกินแต่ผักสารพิษเนี่ย
กินแตงโมยาย
นี่ของต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่มีสารพิษ มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว ฉันว่าเราเลิกทำแบบนี้กันเถอะ
ทำอะไรเหรอ
ฉันรู้น่ะว่าที่นายไม่ให้ไลน์ไม่ให้จีกับรถเนี่ย เพราะว่านายแค่เล่นตัวพยายามทำตัวเด่นให้ฉันเป็นฝ่ายเข้าหานายก่อนใช่ปะ นายจะได้รู้สึกภูมิใจที่เอาเงินฉันเนี่ยเป็นฝ่ายเข้ามาขอไลน์นายก่อน โอเค ฉันยอมก็ได้ เนี่ยดีไลน์ฉัน มีอะไรอ่ะ
เปล่า เธอเธอชื่ออะไรนะ พอดีว่าเราจำได้ว่าเธอเรียนห้องเดียวกับเรา แต่เราจำชื่อเธอไม่ได้จริงๆ
ฉันชื่อแพรพลอย นี่ เลิกทำเป็นไม่สนใจฉันได้ละฉันรู้นะ ว่านายรู้ชื่อฉันเนี่ย แต่ว่านายแค่แกล้งทำจำไม่ได้ เพราะว่าอยากจะดูเท่ดูคูล จะลวกนะ ตกลงจะขอไหม
เราบอกว่าเราไม่ได้เล่นไลน์จริงๆ
อะไรนะ
เราขอโทษนะ เราไปก่อนนะ
แกโอเคปะ
มองเลย
นี่คุณมาทำอะไรอ่ะมาหาครูเตยเหรอ
เปล่า ฉันมาหานายแหละ ฉันจะชวนนายไปงานวันเกิดพ่อนะ
งานวันเกิดพ่อคุณ
อืม แต่ว่าถ้านายจะไปกับเพื่อนคนเมื่อกี้ก็ได้นะ ไม่เป็นไร
ไปอะไร ผมอุตส่าห์ชิ่งออกมาระวังตัวตามที่คุณสั่งไว้ไง แต่ถ้าคุณอยากให้ผมไปกับเธอ ก็ได้นะ
แสดงว่า นายตกลงใช่ไหม
ก็ไปได้ แต่ผมแค่สงสัย ว่างานวันเกิดพ่อคุณอะคุณจะมาชวนผมไปทำไม
ฉันอยากใช้นายเป็นข้ออ้างน่ะ คือ ฉันไม่ค่อยถูกกับพ่อเท่าไหร่อ่ะ เผื่อว่าบรรยากาศมันไม่ค่อยดีอ่ะ ฉันอาจจะบอกไปว่า นายต้องรีบกลับไปทำธุระหรืออะไรพวกเนี้ย แต่ว่าถ้านายไม่อยากไปก็ไม่เป็นไรนะ ฉันโอเค นายก็รอกลับพร้อมลุงปัดแล้วกัน
เอ้า คุณจะไปไหม งานวันเกิดพ่อคุณอะ
ไปดิ ไป
ดีใจมากเลยนะครับวันนี้ที่เฮียมาเลี้ยงวันเกิดในร้านของผม ผมเตรียมตัวให้เรียบร้อยแล้วครับเชิญเลยครับ
เป็นอะไรไปล่ะ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก แค่นึกขึ้นมาได้ว่า ตอนเด็กๆ จอมเขาชอบกินทอดมันกุ้งร้านนี้ที่สุดเลย
เลิกพูดถึงไอ้ลูกไม่รักดีอย่างมันได้แล้ว ผมไม่อยากอารมณ์เสียในวันเกิด
คิดถึงไอ้จอมเหรอแม่
มีแม่คนไหนไม่คิดถึงลูกบ้างล่ะถามได้
แล้วถ้าปีนี้จอมมาด้วยล่ะคะ
จริงเหรอ จอมจะมาจริงเหรอจิ
จริงสิแม่ คือจีกับเหมียวอะ อยากให้ปากับจอมดีกันสักทีอะ ก็เลยโกหกไอ้จอมไปว่า ปาชวนมางานวันเกิดอะ
เอ้า ถ้าไปบอกอย่างนั้นนะถ้าเกิดจอมมาป้าก็ได้อาละวาดร้านแตกกันพอดีสิลูก
ก็นั่นแหละแม่ จีก็เลยอยากให้แม่คุยกับป๊าหน่อยอะ เวลาไอ้จอมมาป๊าจะได้ไม่ตกใจมาก
จี
เอานะแม่ขอโทษนะ คิดซะว่า ทำเพื่อหลานแล้วกันนะกำลังจะเกิดแล้วนะ ดีไม่ดีเนี่ย จอมกับป๊าอาจจะดีกันก็ได้นะ แล้วก็จะได้กลับมาอยู่บ้านเราด้วยไงดีไหม อ่าแม่
แค่นี้แหละ
ได้ค่ะ เดี๋ยวก่อนจ้ะ ขอเพิ่มทอดมันกุ้งอีกที่นึง
อ้าวนี่คุณไม่ชอบนี่สั่งมาทำไมล่ะ
ฉันสั่งมาเผื่อจอมอะค่ะ เห็นจิบอกว่าจอมโทรมาหาจิ ว่าปีนี้เขาจะมาอวยพรวันเกิดให้คุณ
แล้วมันถึงไหนละ
เออ ป๊าไม่โกรธเหรอครับที่ จอมมันจะมาด้วย
มาก็ดี เพราะวันเกิดป๊าปีนี้ป๊าอยากเจอมันพอดี สวัสดีครับ วันนี้ว่างหรือเปล่าครับ พอดีว่าผมอยากจะเชิญมาทานข้าว เนื่องในวันเกิดผมนะครับ
Happy birthday to เฮียเฮงครับตามสบายเลยนะครับ สั่งเต็มที่ได้เลยครับ